สวัสดีนะครับทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมจะมา รีวิวการแกะกล่องนะครับ iPad สิบจุดสอง นะครับ หรือเรียกว่า iPad Gen เจ็ด นะครับ มีขนาด สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่า อุปกรณ์ที่ให้มานั้นมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เป็น เอ่อ Space Gray นะครับ เป็นสี Space Gray ก็คือ สีเทาๆมืดๆนะฮะ สีเทาๆมืดๆนะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะครับว่า ข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ การซื้อมา อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ก็ ก็เป็น เยอะสุดของ รุ่นนี้นะฮะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ไม่มีรุ่น มีแค่สองรุ่นนะ มี สามสิบสอง กิก กับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นะฮะ ก็เดี๋ยวมาเปิดดูนะครับว่า เป็นไงนะครับ แกะเลยดีกว่าเนาะ แกะยังไงดี แกะตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยวแกะดูนะครับ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย มันอาจจะแสงจ้านะ เพราะว่ามัน ผมซื้อมาว่าจะเอามาใช้ ตัดวิดีโอนะฮะ เพราะว่า มองจากโทรศัพท์มันจอมันเล็กมากอะไรก็เลย มันก็ไม่สะดวกนะครับ และอีกอย่างก็ซื้อมาไว้เก็บ รูปภาพลูกนะฮะ ดูนะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง นะครับ เดี๋ยวถุงพลาสติกต้องเก็บไว้นะฮะ เผื่อขายต่อ <laughs> ดูกันเลยนะครับว่า iPad Space Gray นั้นเวลาแกะกล่องออกมาแล้วนะครับ มันจะมีอะไรบ้างนะครับ มันแกะยังไงวะเนี่ย ผมก็ไม่เคย ใช้ของใหม่เลย ปกติใช้แต่ของมือสอง อย่าบอกว่าหลุดมือนะ อายเขานะ นะฮะ เดี๋ยวดูกันนะครับ อันนี้ผมเปิดมาแล้วนะ แทนแทนแทน จ๊ะเอ๋ <laughs> นะครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าตานะ อันนี้ก็จะเป็น กล่องสีขาวนะครับ ก็จะมี ตัวหนังสือ iPad นะครับ ทั้งทั้งด้านข้างนะครับ แล้วก็ ด้านล่างด้านบนก็จะเป็นรูป Apple นะครับ ไม่เคยแกะของมือหนึ่งเลย ปกติใช้แต่ของมือสองนะ รู้สึกตื่นเต้นยังไงไม่รู้อะนะฮะ โอ้ย นะครับ โอ้อย่าหล่นเด้อ ทำไงดีครับเนี่ย <laughs> อย่างนี้แล้วกัน นี่ นะครับก็จะมี ผมชอบสีนี้อยู่แล้วด้วยนะฮะ สีมันออก เพราะว่าสีมันมีพลังดีนะ นะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Apple นะฮะ จอ นะครับ อันนี้เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวจะลอกดูนะฮะแป๊บหนึ่งครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับ ตัวกล่องก็จะเป็น คู่มือนะครับ iPad มีอะไรบ้างเดี๋ยวดูสิ ผมไม่เคยซื้อของ Apple มือหนึ่งนะผมซื้อแต่ของมือสองนะ เพราะว่าอันนี้มันจำเป็นจริงๆนะเพราะว่า ของมือสองมันถ้าเปรียบเทียบเราเพิ่มตังค์อีกนิดหนึ่งเราก็ได้ของมือหนึ่งแล้วผมก็เลย ไม่ซื้อของมือสองนะครับ คราวนี้นะเพราะครั้งก่อนๆผมก็ ซื้อแต่ของ พี่ที่เขาเอามาจากอเมริกานะครับ แต่ก็สภาพยังดีแหละนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็เป็น เท่าที่เห็นนี้นะครับ แค่นี้ ไม่ต้องได้รับอนุญาตซึ่ง ตั้งเสนอ อันนี้เป็น เรียกว่าคำประกาศของกสทช.มันเป็นเครื่อง Wi-Fi นะ มันไม่ใช่ cellular นะครับมันก็เลยราคาถูกมาหน่อยนะฮะ จริงๆผมก็อยากได้ cellular แหละแต่ว่า เงินไม่ถึงคิดไปคิดมาก็ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันหรอมั้ง ในกล่องครับนอกจากนี้ก็จะมีสายชาร์จนะครับ หนึ่งแล้วก็ อะแดปเตอร์ในการที่จะเสียบชาร์จนะครับ ก็ให้มากี่วัตต์เอ่ย อันนี้ก็จะเป็น สิบ วัตต์นะครับเป็น ยู เอส บี สิบ วัตต์นะครับ ซื้อก็แพงนะ ซื้อก็แพงอ่ะ มันเป็นข้างหลังด้านล่างมีอะไรไหม ไม่มีแล้วมั้ง หรือว่าเป็นแค่กล่องแค่นี้เหรอ ใช่เหรอ จะดีเหรอ ไม่มีแล้วครับ ด้านล่างไม่มีแล้ว นะครับ นะครับ ก็ สำหรับ ในกล่องนี้ก็มีแค่นี้นะฮะไม่มีอะไรอย่างอื่นแถมมาหูฟงหูฟังไม่มีนะครับไม่มี นะครับทีนี้เรามา เปิดเครื่องดูดีกว่าเนาะผมก็กลัวตกเหมือนกันนะตกนี้เมียผมด่าแน่นอนนะ แฟนผมด่าแน่นอนนะ อ่า เปิดเลยดีกว่า สดๆจริงๆเลยเนี่ย ผมไม่ยอมแกะจากร้านเลยนะฮะ ผมจะมาแกะทำ คลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าเวลาซื้อน่ะ มันมีอะไรมาบ้างนะฮะ เวลาซื้อมันมีอะไรมาบ้าง ผมแกะผิดหรือเปล่า อย่าตกนะลูก ขอร้อง โอเคนะครับ ก็ จะเห็นนะครับว่าจอ ผมว่าจอก็ใหญ่ดีนะ นะครับ จอก็ใหญ่ดี เดี๋ยวต้องปิดนิดหน่อยมันแสบตาเนาะ นะครับ จอก็ใหญ่ดี เดี๋ยวลองเปิดดูดีกว่านะครับ ว่า มันจะติดไหมเอ่ย นะครับ อันนี้ก็จะมีปุ่ม Finger Scan นะครับ แล้วก็ปุ่ม up and down สำหรับการลดเสียงวอลลุ่มนะครับ แล้วก็มี หูฟังนะครับ สามจุดห้า แล้วก็ที่เปิดปุ่ม เปิดปิดปุ่ม power นะครับ แล้วก็ไมค์ด้านบนนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลยดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นะมาแล้ว ไฟดวงดวงนี้นะจะเป็นไฟจากที่ผมส่องจากข้างบนนะ นะครับ มันก็อาจจะขออภัยนิดนึงนะ นะครับ แบตที่เปิดให้มากับเครื่องเนี่ย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ้ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สิครับ ทำไงต่อ แล้วก็ให้เรา set up อืม มันต้องผ่าน Wi-Fi เนาะ นะครับ ก็เป็นการคลิปเปิด แกะกล่องนะครับ iPad สิบจุดสอง นะครับ ซึ่งเป็น iPad ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ผมว่ารูปร่างหน้าตาน่าใช้ดีนะ นะครับ จอก็ใหญ่ขึ้นกว่า เก้า รุ่นเก่ามัน เอ่อ คือว่า iPad หก เนาะ มันจอมันแค่ เก้าจุดห้า อันนี้มัน สิบจุดสอง ใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ ก็รูปทรงสวยงามดีนะครับ หน้าจอก็เป็น ข้างๆจะเป็นสีดำนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะซื้อนะ ผมว่ามันก็ราคาถูกดีนะ นะครับ ชิป เครื่องภายในมันก็ ไม่ได้เลวร้ายนะครับ สามารถ ถามเพื่อนๆที่เขาใช้ตัดวิดีโอดูก็พอ พอมันตัด สี่ เค ได้ก็ถือว่า work สุดแล้วล่ะ นะครับ work สุด นะครับ ก็เป็นการ unbox นะครับ iPad สิบจุดสอง นะครับ ซึ่งเป็น iPad ปี สองพันสิบเก้า iPad Gen เจ็ด นะครับ เรียกง่ายๆ iPad Gen เจ็ด นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าตกนะลูก แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ